สวัสดีค่ะ ที่ต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับดอลลาร์ทองคำในคืนนี้นะคะ ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวแข็งแกร่ง หลังจาก อี ซี บี คงนโยบายเมื่อวานนี้ และนายมาริโอ ดากิ ประธาน อี ซี บี ปฏิเสธ การวิพากษ์วิจารณ์ของเยอรมนีต่อนโยบายดอกเบี้ยต่ำของเขา สกุลเงินในตลาดเกิดใหม่เผชิญกับแรงกดดันเพิ่มเติม ขณะที่หุ้นในภูมิภาคร่วงลง จากการแถลงผลประกอบการที่น่าผิดหวังจากบริษัทบลูชิพของสหรัฐ สกุลเงินในภูมิภาคอาจจะอ่อนค่าต่อไปในสัปดาห์หน้า เนื่องจากความระมัดระวังก่อนการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ และธนาคารกลางญี่ปุ่น เฟดจะประชุมนโยบายการเงินในวันอังคารและวันพุธหน้า ขณะที่ บี โอ เจ จะประชุมนโยบายในวันพุธและพฤหัสบดีหน้า ซึ่งคาดว่า บี โอ เจ จะพิจารณาการผ่อนคลายนโยบายการเงินลงอีก ข้อมูลแรงงานที่แข็งแกร่งของสหรัฐยังกดดันให้นักลงทุนเทขายทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยว่าจำนวนชาวอเมริกัน